สดชื่นค่ะทุกคน เพิ่มน้ำตาลในเม็ดเลือดค่ะทุกคน สดชื่นไหมคะ
สดชื่น เพิ่มคาเฟอีนในเลือด ขับรถต้องมีกาแฟนะครับ โอเค ตาสว่างเลย
โอ้ย อะไร อุ้ย ถ่ายไม่ทันรถไฟเลย บ่ทันรถไฟพี่น้อง มันไปก่อนพี่น้องเอ้ย อุ้ย ว่าสิถ่ายรถไฟให้ทุกคนเบิ่งจ้า บ่ทันจ้า เห็นแต่เครื่องบินบินว่อนๆ อยู่ข้างบนท้องฟ้าจ้า สวัสดีค่ะ ระหว่างเดินทางนะคะ เราก็สดชื่นสดชื่น เพิ่มน้ำตาลในเลือดสักหน่อยค่ะทุกคน
เพิ่มคาเฟอีนในเลือดด้วยนะครับ ตาสว่างขับรถ
มาสดชื่นด้วยกันนะคะ มาสดชื่นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย